และนี่คือวิธีที่ทำให้คุณไม่ต้องมานั่งแข่งกันเรื่องการขายตัดราคาอีกต่อไป ถ้าคุณทำแบบนี้ไม่มีคำว่าโดนตัดราคา หันซ้ายก็ขายต่ำกว่า หันขวาก็ลดแลกแจกแถม แล้วคุณรู้สึกเซ็งแสดงว่าคุณกำลังกังวล แล้วคุณต้องดูคลิปนี้ให้จบ ธรรมชาติของการทำธุรกิจ ใครๆก็อยากได้กำไรเยอะๆกันทั้งนั้น แต่เพราะทุกคนอยากจะขายได้ แต่ไม่มีความรู้ที่จะทำให้ขายได้ในท่ามกลางของคนขายสินค้าที่เหมือนๆกันจำนวนมาก ทางออกของเขาก็คือ ขายให้ถูกกว่าคนอื่น ลดราคา เอากำไรน้อย แม้แต่ขายขาดทุนก็ยังมี สุดท้ายก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ครูนาก็เจ็บกับเรื่องนี้มาแล้ว ทางออกที่ดีที่สุดที่คุณไม่ต้องมานั่งสู้รบกับการขายตัดราคากันอีก นั่นก็คือ จงเปลี่ยน positioning ของตัวเองเดี๋ยวนี้ คุณจะไม่มีวันเจอกับคำว่าขายตัดราคากันอีก ของที่มีการขายตัดราคากันมากที่สุดนั่นก็คือของตลาดนัด แล้วของที่ไม่เคยมีการต่อรองราคานั่นก็คือของบนเชลฟ์ที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ทำไมฟูจิยังคงมีคนนิยมกินขายดีกว่าเดิม ในขณะที่ในตลาดนัดข้างถนนมีชูชิชิ้นละห้าบาทสิบบาทขายเกลื่อน ทำไม เอ็ม เค หรือว่าบาร์บีคิวพลาซ่ายังคงมีคนมานั่งต่อคิวกินแน่นทุกๆวันหยุด ในขณะที่มีหมูกระทะทุก ห้าถึงสิบ กิโล ทำไมไก่ทอด เค เอฟ ซี ยังคงขายดีในห้างสรรพสินค้าของหาดใหญ่ ทั้งๆที่ในหาดใหญ่ก็มีไก่ทอดที่อร่อยเลื่องลือไปทั่วประเทศ เพราะว่าทุกสิ่งที่ครูนาพูดถึง เขาได้วาง positioning แบรนด์ของตัวเองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาได้สร้างกลุ่มเป้าหมาย สร้างความจดจำไว้กับผู้คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าเขาคือสินค้าคุณภาพ ราคาที่เขาขายคือราคาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว และคนที่พร้อมจ่ายของที่มีคุณภาพเท่านั้นถึงจะเดินเข้ามาซื้อ แล้วย้อนมาที่ตัวเรา วันนี้เราได้วาง positioning ของตัวเองไว้ว่าอย่างไร เราใช้สินค้าคุณภาพในระดับขึ้นห้าง วางอยู่บนเชลฟ์สวยๆ หรือเป็นสินค้าตลาดนัด หากคุณฟังมาถึงตอนนี้ ครูนาจะบอกวิธีแก้ให้ ซึ่งครูสรุปมาจากสิ่งที่ Daniel Priestley ผู้เชี่ยวชาญได้สอนเอาไว้ ข้อแรกคือให้ปรับที่ตัวคุณก่อน ทุกครั้งที่คุณเอาตัวเองออกจอ ไม่ว่าจะเป็นภาพ วิดีโอ ไลฟ์สด ผ้าหน้าผม หรือว่าคำพูดของคุณที่ปรากฏต่อสายตาผู้คน จะต้องอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด สอง ปรับหน้าเพจหรือหน้าเฟซ ถ้าเน้นขายหน้าเฟซให้ปรับเฟซ ถ้าเน้นขายหน้าเพจให้ปรับเพจ แต่ถ้าขายทั้งสองที่ก็ให้ปรับทั้งสองที่ ให้เป็นร้านที่น่ามอง สวย น่าเชื่อถือ โพสต์สวย ภาพสวย ดูดี ห้ามมีการบ่นด่าว่าลูกค้าหรือว่าด่าเพื่อน ยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจ ยิ่งห้ามแชร์เรื่องการเมืองหรือศาสนา เพราะคนที่ชอบต่างคิดต่างในเรื่องนี้มันมีเยอะ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เขามีโอกาสที่จะไม่ซื้อสินค้าของคุณ ถ้าคุณคิดต่างจากเขา สาม สร้างความแตกต่างอย่างโดดเด่น แสดงให้คนเห็นเด่นชัดว่าคุณมีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น อะไรที่คนอื่นไม่ทำให้คุณทำ เช่น การดูแลบริการหลังการขาย การให้คำปรึกษา สร้างความจริงใจให้เขารับรู้ว่าคุณคือมืออาชีพ พร้อมดูแลช่วยเหลือ เราไม่ได้มาเพื่อที่จะมาเอาเงินของเขาแค่เพียงอย่างเดียว แต่เราขายสินค้าเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับเขาจริงๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเป็นสินค้าที่ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่าแทบไม่ต้องคิดถึงเรื่องราคาเลย